หนึ่งถุง
น้องปันขวัญไปไหน
น้องปานขวัญมาแล้วบอก ไหน ปานขวัญปานขวัญมานี่คุณพ่อไปรัดเรียก คุณแม่ฝนแตงโมหนึ่งถุงนะคะ ปานขวัญมาแล้วจ้ะพ่อให้อะไรเท่าไหร่ยังไงบ้าง ปานขวัญจะเอาอะไร ปานขวัญจะเอาอะไรลูกเอาเลยของคุณพ่อไพรัตน์นี่นะคะ น้องปานขวัญ กันเราได้กล้วยสองได้แตงโมสองถุงเด้อของคุณแม่ฝนถุงนึงเทนะ แล้วก็ไปเล่ก็ได้ด้วยถุงหนึ่งนะคะ จากคุณแม่เดือน กล้วยน้องปานขวัญหนึ่งถุงคุณแม่นะคะธนพร ปานขวัญสวัสดีค่ะก่อนลูกจะกินอะไรลูกเอา จะกินอะไรบ้างหนูจะกินอะไรบ้าง เดี๋ยวนะคะแม่เอากล้องเอาย้ายกล้องแป๊บหนึ่ง ย้ายกล้องแป๊บหนึ่ง ปานขวัญคุณแม่นะคะ ของคุณแม่ธนพรแล้วก็ของคุณพ่อพลัดเอาอะไรเอาเลยของคุณพ่อ ปานขวัญกินก่อนเช็คบิลทีหลังอยากได้อะไรเอาเลยปานขวัญ กินกล้วยมันแก้วอะไรเอาเลยลูก นะคะ เดี๋ยว เอากล้องเอาสายลงก่อน เดี๋ยวนะคะ ไม่มีที่ตั้ง แป๊บแป๊บหนึ่งนะคะพ่อ ดูปานขวัญก่อนแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าเดี๋ยวน้องก็จะกลับ ปานขวัญออกหน้ากล้องหน่อยไหมมาข้างหน้าข้างหน้าหน่อยสิลูกไม่เห็นปานขวัญอ่ะ ปานขวัญอยู่ข้างหน้าข้างหน้านี้หน่อย ส่องหน่อยแป๊บแป๊บ บังบัง สายพ่วงนี้ไม่ต้องชาร์จแบต ข้าวเหนียวมะม่วงก็มีนะขนมจีนก็มีนะคะข้าวต้มก็มีนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ต้ม ปานขวัญจะเอาอะไรบ้างเอาเลยคุณพ่อบอกเมื่อกี้ของคุณแม่ท่านไหนนะ ของคุณแม่นะคะธนพร คุณแม่ธนพร ปานขวัญของคุณแม่ธนพรเดี๋ยวนะคะแม่ แล้วก็จดออเดอร์ไป ปานขวัญ นี่ก็คุณแม่ธนพรนะคะ ขอบพระคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋าขนมจีน2 ถุงลงวันดีโอเคค่ะ ของคุณแม่ฝน
ขึ้นไปไหน
เดี๋ยวหนูกินอันนั้นให้หมดก่อนลูก หนูจะเอาอะไรมันแก้วก็มีนะคะ ฟักทองข้าวโพดก็มี ส้มก็มีมะม่วงก็มี น้องมาหาหมอใช่ค่ะ ทางถูกเชื่อนะคะปู่ไม่ได้มา <laughs> จ้าเลยจ้าคุณแม่คุณแม่ให้ใครนะไหนมี ไหนน้องมีแฟนตรงไหนขอดูหน่อย ไหนน้องมีปานเหรออ๋อปานมันเริ่มจางแล้วนะคะ น้ำหวานเดี๋ยวนะคะมันน้ำหวานน้องไปไหนแล้วไม่รู้รถน้องอยู่นี่แหละ น้องเดินไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่า เมื่อกี้ของคุณแม่ฝนด้วยนะคะ เดี๋ยวนะคะคุณแม่
ใหญ่
คุณแม่มิ้นนะคะ เอาแตงโมหนึ่งถุงให้ปานขวัญด้วยอ่ะปานขวัญยกแตงโมออกไปหน่อยลูกเอาตรงถุงหนึ่ง ปานขวัญคุณแม่มิ้นนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่มิ้นนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ แผ่นเปล่าด้วยนะคะท่านไหนจะให้แผ่นเปล่า
กราบขอบพระคุณคุณแม่วันที่ไป นะคะคุณแม่ ว่าไปมา ก็ มา ใส่จานนะคะวันหลังก็ฟังนะคะ ก็กับที่ถูกนะคะกันนะคะ ประมาณมาจากทางเรา นะคะแต่ว่าน้องจะไปวัดนะคะ วัด ค่ะ
ช้างน้อยน่ารักนะคะ แม่ตุ๊กแม่ตุ๊กวันนี้นะคะย่ามีเยอะเลยนะคะอ้อนคุณพ่อหน่อย
อยู่บ้านนะคะ
ย่าประมาณ800กว่ามัดนะคะท่านไหนจะ เหมาย่าแจกได้เลยนะคะ ขนมจีนก็มีนะคะ เมื่อกี้ขนมจีนบ้านไหนนะแม่ ขนมจีนวันดีโอเควันดี2ถุง ขนมจีนวันดี2ถุง คุณแม่สภากาแฟ
ฟ้า อร่อยไหม น้องขวัญอร่อยไหมสวัสดี สวัสดี อะไรนะคะแล้วก็ ถึงเวลาแล้วด้วย บ้านของเรานะคะ กินตุ้ยๆเลย
เอา ลอยมา ด้วยอีก เดิน แน่แน่ เอ๊ะ
จะว่าสวัสดี
ที่2ชุดนะคะ
ด้วยอีกบ่
สวัสดีค่ะคุณพี่ต้น
ขนมจีน
เดินจากอะไร ใช่ เดี๋ยวจะเอาเหรอ ขวัญจะเอาเหรอ
เพิ่มเติมได้น้องขวัญเอาเลยเอาเลยลูก ของคุณพ่อไพรัตมันแก้วให้ปานขวัญ1ถุงคุณแม่ปูเป้นะคะมันแก้ว1ถุงอาหารสินค้าให้พ่อปานขวัญโอเคค่ะ เดี๋ยวนะคะจัดขนมจีนเอากี่ชุดดีละพ่อเอามันแก้วของคุณแม่ปูเป้ก่อนลูก
ค่ะคุณพี่ผมนะคะ
คุณแม่ปูเป้นะคะแป๊บนะคะ
พ่อ
โอเค อาหารกี่ชุดละพ่อมันแก้วบอก มันแก้วค่ะแม่มีอยู่
อันนี้ เขา
คุณแม่แอนให้อะไรคุณพ่อจัดเท่าไหร่ดีเดี๋ยวเอาข้าวเหนียวมะม่วงมาเนี่ยนะข้าวเหนียวมะม่วงขนมจีน
พิเศษ
กี่คนเอากี่ชุด จะได้จัดถูก
สามครับ
3 คนเนาะเอา3 ชุดเนาะ
ครับ
ข้าวเหนียวมะม่วงกับขนมจีนน้ำยาไก่เดี๋ยวกำลังตัก เดี๋ยวไปตาม
ตามหลังให้คะแนนจ้าพ่อขอให้
ต้มมัดเดี๋ยวเอาต้มมัดมาด้วย
มันแก้วให้
คุณพ่อก็ต้มมัดเอาด้วยไหมเอากี่มัดดี
เอาหมดเยอะ
ต้มมัดเอาด้วยไหม ต้มมัดเอาด้วยไหมพ่อเขาต้มมัดเท่าไหร่ดี
เอามาว่า
มัดละ20นะคะ
ยังนะคะนี้
เดี๋ยวปานขวัญรอแป๊บนึงลูกจัดขนมให้ก่อน
ใช่จ้าขอบคุณที่ประสงค์
เอาเองเนาะ
คะแนนตามหลัง ก็เลย ตอนนั้นให้น้อง
เฮ้ย
เออ นั่นแหละ
โอ้ย
น้อยไปเอาขนมจีนมาให้หน่อยชุดนึง3 ชุดขนมจีนกับอันนั้นอ่ะ
เอฟซีบอกว่า
ข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะจัดเป็นชุดนะ จัดเป็นชุดเอา3 ชุดให้เขาก่อน
บางคนอย่าลืมถึงไหนเพื่อนเอาเยอะค่ะ
1 2 3 4 5 6
แม่ค้าขายขนม ด้วย ได้ถุงใช่ค่ะ
7 8 9 10
5 ถุงแล้วค่ะ
ปอจัดเป็น3เป็นบ้านละ10 ชุดคนละ10 ชุดนะคะ
นี่ใครก็ทำอยู่บ้านหนูเลย
นั่นแหละเอามา3 ชุด3 คน
คุณพี่ประหงค่ะพ่อบอกว่ามันแก้วสองถ้วยสามนะคะ
ไปมันแก้วด้วยเด้อ
มันแก้วเนาะคุณผู้ใหญ่ใจดีเมื่อวานจากช่องชาววันชัยให้น้องอยู่นะคะมันแก้วเยอะนะคะ แต่เอากล้วยให้น้องกินเลย
ฝาก วายุโอนใจนะกันเกลาด้วยนะนะ <laughs> กันเกลาเงียบเลยเดี๋ยวรอนี่ก่อนลูกอ่ะอันนี้คนละ10 มัดแล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงกับขนมจีนคนละชุด3 คนเนาะ คุณพ่อนะคะจัดให้แบบนี้นะคะ
สองถ้วยสามถุงมันแก้ว
น้องน้ำหวานยังไม่ไปจ้าน้องไปไหนไม่รู้นะคะ
นะคะ
น้องไปไหนไม่รู้
เอานี่จัดให้
มี
เดี๋ยวรอขนมจีนแป๊บนึง
ครับ
กำลังจัดให้อยู่ลูกแป๊บนึงแป๊บนึง ข้าวต้มมัดด้วยครับโอเคค่ะคุณพ่อขอบพระคุณนะคะพ่อให้คนละ10 มัด
เอา
3 คนนะคะคุณพ่อ ทานน้ำหวานเอาไปยังค่ะคุณแม่ยังไม่เจอน้ำหวาน น้องไปไหนไม่รู้น้องไปเดินเล่นรถเขาอยู่นี่เองรถเขายังไม่ไป ไหนไหนปานขวัญโชว์หน่อยสิ โชว์หน่อยสิลูก
อิ่มแล้วมันโชว์ไปเป็น
อิ่มแล้วไม่โชว์แล้วนะคะ
ก่อนยังไงโยกยัง
ยกกันบนสูงยกมา
น้ำหวานอยากได้อะไรกลับบ้านอยากได้กล้วยอยากได้หญ้าไหมโอ้โหโอ้โห
ร้อยยกดี
น้ำหวานอยากได้อะไรลูกนะคะ
ยกดีไปไหนน่ะ
เอาชื่อฟังโอ้น้ำหวาน
นับไป
ปานขวัญปานขวัญ
ตามดีดี
ปานขวัญปานขวัญโอ้เดี๋ยวถ่ายปานขวัญก่อน
ตามดีดี
เดี๋ยวนะคะคุณแม่
นั่งลง
ไม่ใช่นะคะ
นั่งลงดี เอา
โอเค
โอเค
เก่งมาก
คนที่รับด้วยนะ
ยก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 หัวก่อนยกหัวดีดียกดีดีอ๋อยกดีดียกดีดีจะขึ้นไปไหนน่ะฮะ ขึ้นไปไหน
หาด้วยนะคะ
เฮ้ย
ชอบนะคะของชอบ
เออ
ดูแม่ดู
เออ
เมื่อกี้กันเกาได้101นะจากคุณแม่นะคะเมื่อกี้ยังไม่ได้มอบนะคะ
มา แต่เปลี่ยนแล้วก็ใจ
กันเกาแล้วยังไม่ได้มอบนะ101เมื่อกี้
แต่เดินไปทุ่งแม่น แล้วก็ใจ
จะเอาอะไรบ้างปานขวัญเอาเลยของคุณพ่อไพรัตน์น่ะ อยากได้อะไรหยิบเลย หยิบเท่าไหร่หยิบไม่อั้น <laughs> แล้วบอกแล้วด้วยนะเราจะได้แจ้งคุณพ่อถูก จะกินอะไรตัวน้อยโชว์นะคะเสบียงไว้เดินทางกลับด้วย เดินทางกลับเอาอะไรพวกลูกเอากี่ถุงบอกแล้วด้วย อาหนันปานขวัญขอแล้วหนันปานขวัญเอากล้วยกี่ถุง เอากล้วย3แล้วเมื่อกี้กินไปเท่าไหร่ของพ่อ
แก้วมันแก้วสอง
กล้วย1ถุงให้น้องอ๋อคุณแม่ทองคำกล้วย1ถุง
กล้วยกินไปหนึ่งถุงแล้วค่ะ
เอากล้วย1ถุงของคุณแม่ทองคำให้หน่อยลูกเอาออกไปให้หน่อย
มา
เอากล้วย1ถุงคุณแม่ทองคำ
เดินมา
โอเค ขอบคุณครับคุณแม่ทองคำ
มาได้แล้ว ร้อย
ฝากกันเกลาเราด้วยนะกันเกลาขอเสียงหน่อยลูกปานขวัญมากันเกลา
เสียงก่อนเสียงขอบคุณค่าก่อนเสียงก่อนเสียงก่อน
น้องปานขวัญหน้าร้าน1ถุงเลือกเอาเลยจ้า
ถอยก่อน ขอบคุณค่าก่อน
น้องปานขวัญจะเอาอะไรลูกคุณแม่เรนโบว์ให้1ถุงเอาอะไรเอาเลย
เอากล้วยฮะเช็คมา
เอากล้วยอีกนะคะน้องปานขวัญคุณแม่เรนโบว์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม วันนะพ่อไม่สนลูกน้องเลยพ่อวันนี้หญ้าเยอะเลยนะ มีหญ้าอยู่800มัดนะคะประมาณ
ถอย
ตอนนี้รอขนมจีนกับเหนียวม่วงก่อนนะเดี๋ยวค่อยไป พ่อจ๋าจิ้มเพิ่มไหมพ่อ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่จ๋าทุกท่านนะคะเมื่อกี้คะแนน100ยังไม่ได้มอบนะคะ คะแนน100นะคะที่ให้กันกลาวยังไม่ได้มอบนะคะ
อย่าไปไหนเยอะกินให้หมดก่อน นายก็จ้าน่ะกินน่ะใจเลย
อิ่มแล้วไม่เอาแล้ว
เนาะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง ขนมจีนเสร็จหรือยังด่วนด่วน3ชุด ของคุณหมอลงก่อน5ชุด
ลองขับนี้ด้วย
ถอยมา
เดี๋ยวนะคะแม่จ๋ายังจัดอยู่นะคะคุณพ่อ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
อร่อยค่ะ
วายุก็มาวายุ
เอามา
ลังมาจะจับยามาเองยา
<laughs> ใช่ป่ะ วันนี้มีขนมจีนด้วยนะ เอาข้าวเหนียวป้อนน้องปานขวัญ100จานเหนียวม่วงนะ เหนียวม่วงโอเค เหนียวม่วง คุณแม่เรนโบว์เอาให้เหนียวม่วงปานขวัญนะ
นี่กินแล้ว
มาลองป้อนน้องปานขวัญดูแม่บอกโอเคของคุณแม่เรนโบว์ป้อนน้องกิน กินไหมข้าวเหนียวม่วง
ถอยก่อน
ขอบพระคุณคุณแม่เรนโบว์นะคะ
คือใส่กำ ไม่รักจับ
ไม่มันมองไม่เห็นมัน พอไม่ได้อยู่หน้ากล้อง
เดี๋ยวนะมา
คุณแม่เรนโบว์เอาเหนียวม่วงสองเนาะ
ขอบคุณข้าก่อน มานี่ไปไหนน่ะ
เลยเดินกลับไม่ไหวให้พี่เด็กวิ่งกลับบ้านนะจ๊ะ
หนุนอ้อก้อนทองก้อนทองก้อนทองมาแล้วก้อนทอง คุณแม่นารีรัตน์นะคะคุณแม่นารีรัตน์ ขอบพระคุณคุณแม่นารีรัตน์นะคะคุณแม่ทองคำใช่ไหมเมื่อกี้ ก้อนทองก็มานะคะโชว์อีกหน่อยลูกนะคะโอ้เรียบร้อยค่ะ ข้าวต้มมัดหมดแล้วเหรอข้าวต้มมีเยอะเลยนะคะอ๋อเมื่อกี้ป้อนข้าวเหนียวมะม่วง <laughs> ข้าวต้มมัดมีหลายนะคะ200กว่ามัดนะคะวันนี้
มาได้
คุณพ่อเขาเข้าใจผิดเหรอ เอาข้าวต้มป้อนปานขวัญไม่ได้เอาข้าวต้มแล้วเอาเหนียวม่วงไปแล้ว <laughs> ขอโทษ
ข้าวเหนียวมะม่วงได้ครับ มี3 จุด
3 จุดเอาให้เขาอันนี้ของคุณพ่อไปรัดเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน ไหนอันนั้นของเขาต่างหาก เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนนะขอคุณพ่อ ขออนุญาตถ่ายคลิปก่อนนะเอาในเต็มๆเลย เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนนะคะมีคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนบ้างเมื่อกี้ที่ให้นะคะปานขวัญ
น้องมีคนเยอะเลย
แป๊บเดียวแป๊บเดียว กราบขอบพระคุณนะคะคุณพ่อไพรัตน์นะคะเมตตาอาหารแล้วก็นะคะ ผลไม้ให้น้องปานขวัญแล้วก็มีคุณแม่ธนพรคุณแม่มิ้นคุณแม่ปูเป้คุณแม่ทองคำนารีรัตน์คุณแม่เรนโบว์นะคะขอบพระคุณคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะเมตตาน้องปานขวัญนะคะวันนี้น้องมาหาหมอนะคะเลยแวะมาที่หน้าร้านปานขวัญโชว์หน่อยสิลูกเร็วๆเต้นโชว์หน่อยเร็วๆเร็วๆปานขวัญหันหลังให้แล้วอยากจะกลับบ้านแล้วนะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ โอเคเอากลับได้ เอาเมื่อกี้เอากล้วยของคุณพ่อไป3 ถุงเนาะใช่ไหมเอาแค่นั้นบอก โอเค
เนี่ยของคุณหมอ
ของคุณหมอให้ไม่ใครไปส่งใน5 ชุด ข้าวเหนียวมะม่วงด้วย
ยายน้อยยายไพ่นั้นว่างที่นู่น
บอกว่าจากคุณแม่บีถ่ายรูปมาด้วยจากแม่บี
ถ่ายรูปยายน้อย ยายไพ่นอนไม่กินอ่ะน่ะได้กับมือลงไป
เดี๋ยวนะคะ ลูกพี่ ต่อไปนะคะเหลือก้อนทองนะคะเมื่อกี้ของคุณแม่นุจรีนะคะมอบแล้วนะคะ ท่านไหนจะเมตตาก้อนทองนะคะมาวันนี้วันแรกเลยนะคะก้อนทอง ก้อนทองมาวันนี้วันแรกเลยนะคะหนาใหญ่ไปกันก้งอ่ะ
ปานขวัญกลับบ้านแล้วนะคะ
ตาเดี๋ยวแล้วบ่
เก็บบดจุงอ่ะเก็บจูล
ตาลูกก็อยากมองดีก้อนทองมาวันนี้วันแรกนะคะท่านไหนจะเมตตาก้อนทองตอนนี้มีก้อนทองมีวายุขันเกลาแล้วก็เปเล่นะคะถุงละ100จ้าคุณแม่จ๋าวันนี้ก้อนทองก็มาวันแรกน้องก็จะกลับแล้วนะคะร้อน